Finished praying, have you? Where is your patience, Master Dwarf? Have I ever let you down? Victory favors the faithful. Let us teach them fear. For Sigmar and the Empire!
พี่เล่นตัวอะไรอะผมเป็นจอมเวทนะ
กูเป็นไอตัวนั้นอะไอตัวที่มัน
ฟอเรน
For Sigma
ฟอเรนเนี่ย
เฮ้ยมึงดูในคลิปมึงดูใน cutscene ใช่ไหมมึงไม่ได้กดข้ามใช่ไหม
ข้าม
เอามึงข้ามเหรอโอ้โหไอ้เหี้ยมึงไปดูในคลิปกูเลยนะถ้างั้นอ่ะ Let's go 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 มาแล้วไป ไอ้เหี้ย
Welcome to hell, brother.
เฮ้ยทำไมเสียงเป็นงั้นอ่ะ
เสียเป็นไงพี่
ทำไมเสียงมึงกลายเป็นเหมือนหุ่นยนต์น่ะเมื่อกี้เสียงมึงอย่างเหี้ยเลยชิน
เป็นไมค์เกมกาก
ชินน้องกูทำงี้ได้ด้วยนะกูถือดาบใช่ไหมน้องแล้วกูก็กด V อ่ะ นี่เหี้ยกูควักปืนยิงได้สัตว์ ไอ้เหี้ยแล้วยิงได้รัวๆด้วยตัวกูอ่ะมันโคตรเฟี้ยวอ่ะไม่ไงยิงระยะไกลนี่ไง พอเข้าใกล้ก็เริ่มใช้ดาบเนี้ยเชี่ยแม่งตัวอย่างโหดอ่ะแล้วภาพแม่งอย่างเอาอ่ะเกม สุดยอดเลย เฮ้ยยา
Yeah bro hello my friend
yeah yeah yeah
หมู
เฮ้ยหมู เฮ้ยหมู
No
No what the fuck what are you doing
Why you kill pig bro Why you kill pig
โอ้อัสสลามุอะลัยกุม
My God What the fuck
โอ้ยตัวกูแม่งอย่างมันอ่ะไอ้เหี้ยแม่งถือดาบอยู่แต่ควักปืนมายิงไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไรอะ ตัวเหี้ยอะไรอะตัวอะไรอะตัวอะไรโผล่มา บอสเหรอ เฮ้ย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 
ไม่รู้เหมือนกัน
โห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  มันนะอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงโดนกูไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเชี่ยมาดูมาดูเคลียร์บอลเคลียร์บอลกันเฉยเฉยเฉยโอ้โหเยอะชิบหายไอ้ชิน
พี่บอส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 
ไอ้เชี่ยตรงนี้อย่างเยอะ
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
ตรงนี้บอลอย่างเยอะตรงนี้บอลอย่างเยอะ ไอ้เชี่ย ตรงนี้บอลอย่างเยอะตรงนี้บอลอย่างเยอะไอ้เหี้ย โอ้ยเชิดโอ้ยเชิด เรียบร้อยกูยังพอรับได้กูยังพอรับได้ ไอ้เหี้ยแม่งไหนวะบอสไปไหนวะ เฮ้ย ดูนะปุ๊บโอ้โห ปุ๊บโอ้ย เฮ้ย เชี่ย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 โคตรมั่วเลยสัตว์ เชี่ย โอ้ยเหี้ยตัวบินตัวบิน <laughs> ตัวบินบอสตายแล้วเหรอ
ผมสแปมระเบิดใส่มันรัวๆแล้วพี่
โอ้โหเหี้ย
ตัวผมอ่ะถ้า
ลบยา
กดระเบิดติดต่อกันกดได้25ลูกพี่
What the fuck
กดอย่างเงี้ยกดอย่างเงี้ย
เชี่ยเชี่ยอะไรเนี่ยไอสัตว์ แม่ง
เวทไฟกับมันเนิร์ด
เอาล่ะหมุนเกวียน
แล้วให้อยู่ข้างบนนี้พี่
ดับเบิลนั่นเหรอ
เฮ้ยยิงมันดิอย่างข้างในอะยิงมันดิ
สู้ สู้ยังกู ไหนวะ อืมอืม อืม
มาแล้วพี่มาแล้ว
อืมเฮ้ยมาแล้วมากันแล้วมากันแล้ว ขวาขวาดูขวาด้วยดูขวาด้วย
ดูซ้ายให้ดูซ้ายให้ดูขวาไป
เออเออเออนั่นแหละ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 โอเคขวาไม่มาแล้ว
โดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
เชี่ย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 โอ้คุณนึกวันนี้เชี่ย เฮ้ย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 ขวามาชินชินขวามาลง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  เยอะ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 เต็ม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  ลงวิ่งเดี๋ยวลงวิ่งเดี๋ยว เฮ้ยกูโดนกูโดนชินกูโดนชินกูโดนเขย่า
ช่วยแล้วพี่ช่วยแล้ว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 
โอเคโอเคโอเค แม่งเฮ้ยกูเกลียดมากเลยหน้าดิแบบแม่งต้องแบบต้องแม่งต้องมีคนมาช่วยเท่านั้นอ่ะโคตรเหี้ยเลยสัสระวังจังหวะแล้วแม่งไม่มีคนมาช่วยเฮ้ยเฉย ขวาก็เริ่มมาแล้วขวาเริ่มมาแล้ว ขวาเริ่มมาแล้ว ขวาเริ่มมาแล้ว เฮ้ยโหโอ้โหกูโดน skill เพื่อน เฮ้ย
ไม่ใช่ของเพื่อนของตัวของตัว
เฮ้ย โอ้ของศัตรูเหรอ เชี่ย เฮ้ยแล้วมันพัดหมดเลยเหรอมันพัดจนอันนี้เลยเหรอ มันพัดจนศัตรูกันเองเลยเรียบร้อย
โอ้ยเหี้ย
โดน โดน เฮ้ย
ของที่นั่นอ่ะ
อืมอืม
ไปออก
เรียบร้อย อ้าวเรียบร้อยหมด ชนะแล้ว ชนะแล้วใช่ไหมตอนนี้เรียบร้อยเลย ยังไม่หมดอ่ะ เฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ
ไปเลยก็ได้นะแต่ ถ้าจะเอาคิวก็ ที
อ๋อเราจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ได้เงี้ย
แต่ประตูว่าประตูเปิดแล้ว
เอาคิวใช่ไหมอันนี้คือมาเอาคิวกันใช่ไหม โอเค
เออ
โอ้โห ฟาร์มเอาคิว ฟาร์มเอาโอ้ยโอ้ยกูโดนช่วยกูดิใครได้ช่วยกูด้วยโอเค
แล้ว
ไอ้เหี้ย กูโดนกระหน่ำอยู่คนเดียวเลยไอ้ โอ้ยตัวเหี้ยเลยเนี่ย ระเบิดตัวเองตายไปแล้วไป ไปดีกว่า
ไปไปไป
โอ้ Come on baby yeah oh yeah
มันสามารถระเบิดตัวแต่แบบเบจิต้าได้ด้วยนะ
Boston entrance ฮะ
ผมใช้ไฟมากเกินไปตัวผมจะระเบิด
แล้วก็ตายเลยเหรอ่ะ
ระเบิดเบจิต้าเลยอะใช่ตายเลยไม่ว่าเล่นเยอะแค่ไหนก็ตายเลย
ตายเลยเหรอ what the fuck
ใช่ใช่
ไอ้หมายเลข16ไอ้เหี้ย เฮ้ยด่านนี้เหมือนกูไม่เคยมาเลยอ่ะกูไม่เคยเข้ามาซอกแคบเงี้ย
ไม่เคยถึงเหรอ
เชี่ย ไม่รู้ตอนที่กูเล่นจะกูจำไม่ได้อ่ะกูจำไม่ได้ว่ามันแคบแบบนี้ เชี่ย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  เชี่ยเชี่ยเฮ้ยตัวเชี่ยอะไรเนี่ย เรียบร้อยโดนปืนอัดเข้ากลางหลังกู เชี่ย เฮ้ย เชี่ย เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยกูเห็นยาอะไรอะร้อยโดนไปแล้วโอ้โอ้ อืม โหภาพขอดื่มด่ำกับภาพเลยได้ไหม อ๋อ อะไรมาแล้วเหรอ เชี่ย เชี่ยเชี่ยเชี่ย เขาปากแม่งเลย เกมเมาส์พังเฮ้ยหลบก่อนอันนี้มันเป็นเขียวๆนี่มันโดนแล้วเลือดลด
บอสพี่บอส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 
บอสเหรอตัวไหนวะโอ้ตัวใหญ่ๆเหรอ
เนี่ยตัวใหญ่ๆนี่
มาตี
รอดูผมรอดูผมรอดูผม
เย้เย้ reload แป๊บนึง
ดูนะดูนะดูดู
reloading reloading เฮ้ยด้านหลังมากันเต็มเลย หลังมากันเต็มเลย แป๊บนึง เฮ้ยกลัว เฮียแม่งเฮียเฮียเฮีย เฮ้ยใครตายวะเฮีย
ตายแล้วผมตายแล้วผมตายแล้ว
ใครตายวะเฮีย ไอ้เหี้ย แม่งมันโคตรมันเลยว่ะกดสติเฮ้ย
เฮ้ช็อตเฮ้ช็อตแมน
โอ้
you
Do you need heal?
Hey stay stay
Do you need heal?
I give you heal.
Yeah
Yeah you
yeah ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเกลียดเลยด่าไปเราถัดมา
ช็อตแมนอ่ะไอ้เหี้ยไม่รู้ชื่อคนแคสภาษาอังกฤษคืออะไร
Shot man what the fuck is shot man
เตี้ยไง
เฮียแล้วแม่งหันมานะ
เตี้ยจอสั้น
เฮีย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิดระเบิด โอ้ยเหี้ยแม่งตัวใหญ่ๆ
ต้องชาร์จตีพี่ต้องชาร์จตี
โอเคตัวใหญ่ชาร์จตี เฮ้ยปืนยิงเข้าไหม เฮ้ยเฉย เฉย God of War God of War มาตีกู เคโทสไอ้เหี้ย ที่เคโทสมาตีกูไอ้สัสกู reload แป๊บนึงนะตัวกู
เย้
reload อย่างนานอ่ะคือปืนกูแม่งน่าจะใช้ได้แค่รอบเดียวต่อ fight หนึ่งอ่ะถ้าเกิดว่าใช้แล้ว reload คือแม่ง reload ไม่ทัน เฮ้ยลูกปั้นเชี่ยนี่มัน
มันเอาไว้จริงๆแล้วปืนเอาไว้ทำจังหวะนะพี่
เออมันใช้ได้แค่รอบเดียวจริงๆ
ปืน เอาไว้แบบยิงตัวพิเศษอะไรเงี้ยเพราะวันนัดเดียวก็ตายตัวพิเศษแล้ว
ปืนเนี่ยนะ
ใช่มันให้กระสุนมันไม่กี่นัดเอง
ใช่
20 30 นัด
แต่แม่งกู
ไม่ได้เอาไว้จัดการตัวทุกตัวเอาไว้จัดการตัวใหญ่ๆ
ไว้ยัดบอสไอ้เหี้ยอย่างมันอะ เอาละ
ตรงเนี้ยมันพี่
ได้เวลาแล้วสินะ โอ้
On chosen ground the doorway stands.
มาแล้ว
เดี๋ยวพี่
สวายส์ เอาตัวรอด เพลงอย่างมันอะเพลงอย่างมันอะ ไหนมีไหน โว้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  อืม อืมอืม ใครใกล้ตายบอกว่ากูมียาแบบขนาดใหญ่เลย ฮึบเก็บกระสุน
เฮ้ยผมจะระเบิดแล้วนึงนะขอเอาของร้อนออกก่อน
ได้เลยได้เลยได้เลย เหี้ยแม่งเพื่อนมันกระโดดตีกระโดดตี
รอมันหายมันนานอ่ะต้องถ้ากด R เอาความร้อนออกจะเสียเลือดด้วยนิดนึง
กด R เหรอ
แต่แรกกับความร้อนจะหาย ไม่ตัวผม
อ๋อ
ตัวพี่มันต้องเสียความร้อนกด R กระสุนอยู่นะ
ตัวกูแบบไม่เป็นไรเลยอะ ตัวกูแค่แบบกด V ยิงอย่างเดียวเลยเฮียไม่มีอะไรนอกจากยิงไอ้เฮียใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เคลียร์แล้ว เฮียแม่งโคตรมั่วเลยเฮียเฮ้ยหมอกหมอกหมอกเฮ้ยโดนดึงโดนดึงชิน ชินพี่โดนดึงชินโดน assassin โดน assassin
เอาอยู่พี่ไปอยู่
โอเค
ไม่ใช่ assassin เฮียนั่นพมด
โอเค อ๋อนี่ว่ามดเหรอนึกว่านี่คือ assassin อีก
ตัวพมดดีตัวอันจะเป็น assassin ได้ไง
เอากูก็งงอยู่ไอ้เหี้ย ว่าตอนแรกก็ได้ยินเสียงที่มึงบอกว่าเป็น assassin แล้วมันก็ดึงกูเงี้ยกูนึกว่าตัวนี้คือ assassin อีก
มันจะมีเสียงหลายมันมีเสียงหลายแบบมีเสียงหลายแบบ
อ๋อโอเค อุ้ยโอ้โห เชี่ยเออว่ะนัดเดียวจริงด้วยว่ะ เชี่ย เมื่อไหร่มันจะสายแสงจบสักทีวะเหี้ยเร็ว เร็ว แล้วเข้า ว้าวเชี่ยควันควันเชี่ย
มาแล้วผมระเบิดพี่ลาก่อน
เฮ้ยเป็นไอ้เชน ไอ้เชน
ไปด้วย ไปด้วย
ไอ้เชน
โดนพิษไอ้เหี้ยด้วย
ไม่ไม่เชนไม่ไม่ไม่ขึ้นมาไอ้เหี้ย ขึ้นมาไอ้สัส โอ้ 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 เรียบร้อย
ไปโดดลงไปเลยพี่ เนี่ยโดดลงไปเลย
Sing with the sing for tear อ้าวไม่ตายจริงด้วยไอ้เฮีย
ไม่ตาย ถ้าตายโกรธไหม
เฮีย
อุ้ย
ไม่เกิดเลยมันไม่ตายหรอก ว้าหมูด่านนี้เป็นหิมะว่ะ ไอ้เฮียกูก็ชอบบรรยากาศอย่างนี้เลย
เอาบอลไหม คัดเอาบอล
เออก็อดวอเลยอ่ะ ด่านนี้แม่งก็อดวอเลย
มันกันเป้เลยก็ดินแดนเดียวกันนะ
แม่ง จบเกมมีกระโดดแม่เรานี่แดนเดียวกันเลยเหรอ
นอต
เฮ้ย
ก็เนื้อเรื่องมันเดียวกันไม่ใช่เหรอมีคนแคะมี ออก
เฮ้ยแผ่นเป็นหิมะด้วยใช่ไหมก็อดวอเลยกูเตรียม Sing Winner Sing for เยอ เฮ้ยอะไรอะโอ้ Sing Winner
ทำไมทำไมวะพี่พี่ก็รู้ว่าโดนแล้วมันเจ็บ
ซิงซิงวินเดอร์ซิงฟอร์เทียไอ้เหี้ย
พี่ชาวีทำนี้ทำไมครับ
โอ้ซิงวินเดอร์ไม่มันแค่นี้กับวันนี้เองอะเลือดกูเต็มเลยนะ อะไรอะ เสียงอะไรวะ เสียงรู้สึกเหมือนความชิบหายกำลังมาเยือนนั่นไงมาแล้วเพลงขึ้นงี้ซาวขึ้นมาแล้วความชิบหายโอ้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 ย ยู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  Hell yeah Hell yeah ไปก่อนหน่อยดูสิมีอะไรให้เก็บบ้าง เฮ้ยระเบิดนี่แหละที่กูอยากเล่นอ่ะไอ้เชี่ยแม่ง โอ้ my god โว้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 กูรู้สึกแปลกๆกับอาวุธนี้ป่ะ กูรู้สึกว่ากูมันกับอาวุธนี้แล้วว่ะทำไมมึงถึงทำงี้ได้วะชีน้อง โอ้ยเชี่ย ไอ้เหี้ยโคตรโหดดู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 ปืนกูดูปืนกู เหี้ยแม่ง8
เสร็จแล้ว
นัดอะ8 นัดออกภายในวิเดียวอะ
เสร็จแล้ววิดีโอไงเดี๋ยวพี่เจอกระทาคุณกันผม
ไอ้เหี้ยแม่งเว้ย อู้แถม reload ไวด้วยนะ เหี้ยแม่ง อะไรอ่ะเปิดประตู 3ประตูเหรอ
เอาถังดินปืนไปใส่ถังดินปืนไปใส่
อันนี้ปืนเหรออ๋อไม่ใช่ประตูหรอกเหรอ
บาเรลอะถังไปใส่
บาเรลบาเรลแปลว่าอะไรวะ
ถังไง
ถัง ต้องหยิบบาเรล
ระวังตัวดึงคอนะพี่เสียงตัวดึงคอ
เพื่อไปใส่ในเนี่ยนะอ๋อ
เสียงตัวดึงคอระวัง
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเฮ้ยโอ้ย มึงกำลังพูดเลยอ่ะดีนะเพื่อนมาพอดีอ่ะ
เอ้าใส่ดิใส่เออใส่ เออไป
ว้าวว้าวว้าว
แต่อันนี้มืดหน่อยนะพี่อยู่ในถ้ำมันจะมืดมากเลยหลังๆอะ
เฮ้ย เวลากูปรับจออยู่กูปรับจอสว่างอยู่ปรับจอไว้ข้างล่างสว่างนะตอน
เดี๋ยวก็มืด
นี้ยังใช่ไหม
ยัง
ยา หนึ่งนะเพื่อนขอโดบยาก่อน มาแล้ว โอ้ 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 shit โอ้โอ้โอ้ โอเคโอ้โหแม่งโดดลงมากันเต็มเลยเฮีย แม่งเอ้ย โอ้โห โอ้โห อะไรอะแม่งอยู่กันในหมอกกันหมดแล้ว
จะสินมะ
โอเคโอเค โอเคปิ้นปิ้นปิ้นเฮ้ยโอ้โห แม่งทิก
จะสินพี่ช่วยด้วย
เอ็กซี่นะ
ตายละตายละ
โอเคโอเค กูกำลังปีนบันไดอยู่ พวกกูจะเป็น assassin เอง
เฮียรอย
ไป
เดียวจะ ไป
โอ้ยเหี้ยหัวแตกเลยเหี้ย เฮ้ยมืดมืดมืดจริงมืดจริงมืดจริง มืดชิบหาย
ต้องมีคนดันรถต้องมีคนดันรถด้วยพี่อย่าเพิ่งรีบไป
โอ้ในนี้มืดจริงในนี้มืดจริงโอเคโอเคคือยอมแล้วมืดจริงมืดจริงมืดจริง
มันก็ต้องมีคนดัน
มืดจริงว่ะ
มันไม่มีกว่านี้อีก
มืดกว่านี้อีกนี่
นี่แหละนี่แหละนี่แหละมืดละนี่แหละมืดละ
เหี้ยมืดจริงไอ้เหี้ยมืดก็มืดเลยไอ้เหี้ย แม่งไม่สนแสงจอกูเลยไอ้เหี้ย โหมืดมืดจริง เออลูกไฟมึงอะส่องสว่างได้ลูกไฟมึงอะ แต่ยาเพียบเลยว่ะ แจมเลยทำไมมันถึงแจกยาเยอะขนาดนี้วะ
อยากรู้ไหมล่ะ
เฮ้ยอะไรอะมองไม่เห็นอะ
มาแล้วมาแล้ว
มาเนี่ยมาแล้วเพื่อน
หลัง ไม่สนใจเลยนะดูข้างหลังด้วย
ไม่สนใจเลย โอ้นั่นไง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 โอ้โหตรงนี้เต็มเลยว่ะ เฮ้ย เหี้ย โอ้โหมันล่วงมาจากด้านบนเลยเหรอวะ เฮ้ยนั่นอะไรวะ กอง มียาฟ้าแจมมียาทองด้วยยาทองคืออะไรอ่ะ
บอสมาบอสมาบอสมา
ว้าวยาทองคืออะไรวะ
บอสมีทางไม่ถึงขึ้น
โอ้ย เหี้ยแบบนี้ต้องปั่นกระสุนปรบโอ้โหโอ้ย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  เชี่ยหลบหลบหลบระวังระวัง ปั่นกระสุนปรบ โอ้ย ชิบหายแล้วทุกอย่างเต็มไปด้วยสีเขียว เอาตายตายแล้ว โอ้ยังไวเลย มาขึ้นมาขึ้นมา
ไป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 
รอดแล้วเว้ย
รู้ว่าตอนผมเล่นนะผมสุ่มแมทมาแม่งคือไม่อยู่ในถ้ำเลยอย่างเหี้ยไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เราเปิดมาก็อยู่ในนี้เลยเหรอ
ใช่พี่
เฮ้ยโคตรมืดมืดชิบหายโอ้ บอกไม่รอกันเลยไอตัวมีไฟเอ้ยไอไฟเออร์เฮดไอสัตว์ เฮ้ยตรงนี้เริ่มสว่างแล้ว เรียบร้อยดี เรียบร้อยดี ประตูเปิดได้ยัง เราจะระเบิด
พี่โดดลงไปได้นะมันมีของ
ประตูเหรอ
นี่เนี่ย นี่โดดไปได้มีของ
ตรงนี้เหรอ
ลงไปได้
เออนี่เออนี่ได้จริงนี่ได้จริง
นี่ นี่นี่ลงไปได้
โอ้มี ยาฟ้าเองอ่ะ
แล้วปีนบันไดขึ้นมาได้
อ๋อโอเคนี่ไม่โม้นะนี่ไม่โม้เนี่ยนี่ของจริง
ผมก็ว่าความมีตลอดอะพี่แค่ตีความที่ผมพูดผิดเว้ย
เชี่ย โอ้โห มาแล้ว เฮ้ยนี่เราระเบิดสะพานได้ไหม
ไปไปไม่ต้องสู้ไม่ต้องสู้ไปไป
ตู้มแบบฉากแอคชั่นเอ้าไม่ใช่เหรอ
สู้ตรงนี้มันเสียเปรียบ
เฮ้ย ไม่ให้กูข้าม ว้าว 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 เชี่ยว้าว โอ้ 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 โอ้ยเชี่ย holy shit holy shit โอ้สุดเข้าไป นี่ไง กิ้งกิ้งกูบอกเลย
หมดละ
ไอ้เหี้ยถ้าเป็นทำเป็นฉากหนังมันจะได้เทแบบแม่งแบบมีฉากกระโดดยิงแบบ Assassin's Creed 3แล้วนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
Assassin
เนี่ยเสียง Assassin นี่ไงโดนแล้วกูโดน Assassin โดน Assassin no no
มันพูดอยู่ Attack from the Shadow ไอ้เหี้ย
โอ้ Shadow อุ้ยเตี้ยตรงนี้โคตรสวย เชี่ยให้เขารู้สึกใหญ่มากเลย ชอบมากเลยเวลาเดินในเกมแล้วเจออะไรใหญ่
ชอบมากเลยเวลาเจออะไรใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ๆเออชอบมากเลยเวลาเจออะไรใหญ่ๆเงี้ย โอ้ มาถึงแล้วนั่นอะไรอ่ะ กูกินยาแล้วนะ โอเค ไป โอ้ โว้ โอ้ โอเคเรียบร้อย หุ้ยตัวนี้ Oh shit oh shit oh shit help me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 
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเพชรมันโดดลงไปปุ๊บมันกดตีโดดลงไปข้างล่างมันกดผิดแน่เลย
<laughs> ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่ กด F มันนั้นกด F เป็นตีพี่มันได้ไปกด F ช่วยพี่อะมันโดดลงไปข้างล่างเลย
มันคนละที
ไม่โดดไปเลยอย่างเหี้ยถ้ามีจอผมมันโดดไปเลยมันดูว่าบุรีเนี่ย
มันคนละทีลงไปด้านล่างไอ้เหี้ย แม่ง กูก็ว่าไอ้เหี้ยแม่งหายไปไหนวะ ไอ้เหี้ย แม่งอย่างเหี้ย มันไม่เหี้ยจริงอันนี้ไม่เหี้ยจริงโอ้เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
เกิดแล้วเกิดแล้ว
มาเขาเกิดดีมาเขาเกิดดี โอเค เหี้ยอย่างฮาเลยเหี้ย what the fuck
ออกไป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 
ปะ เฮ้ย ระเบิดเหรอ เชี่ยบอสโอ้ด้านหลังก็มาด้านหลังก็มา กูอยากระเบิดบอสอ่ะ ขอหน่อยเฮ้ยจ้า โอ้อะไรไม่รู้โอ้ไม่เชี่ยพวกนี้ยังไม่ตาย
ตามมาตามมา
เฉย
ต้องออกแล้วพี่
โอเค ออกไง
ขึ้นมาข้างบนรอกัน
ไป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  โว้ว
What a mess! Never gave much thought to what a troll looked like inside.
โอ้ทางออก โอ้ก็ต้องพอ กับคืนสู่หิมะอีกครั้ง ว้าว โอ้นี่ไงทางออก เชี่ยไม่ซิงวินเนอร์ซิงฟอร์รีเออร์เลยอ่ะ โอ้
จบไปเลยพี่
เออฮะ ใช่เหรอ
จบไปเลย
เฮ้ย ไอควายไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอสัตว์ แม่ง ไอ้เฮ้ยช่วยกูดีช่วยกูดีช่วยกูดี